สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลพบุรีหนังสั้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราว หมู่บ้านบ้านหนึ่งอ้อแต่ก่อนจะไปพูดถึงหมู่บ้านนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องงานวัง ใครได้ไปงานวังบ้างคะ เป็นไงมาคะ ได้เห็นเมย์หรือเปล่า เมย์แต่งเป็นเจ้านายน้อย เป็นไงน่ารักเซ็กซี่อ่าแล้วตอนนี้เราจะบอกว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เกี่ยวกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีความแบบแห้งแล้งมาก เป็นแบบว่า คือตอนนี้บ้านเราก็เป็นสภาพนั้นนะ คือน้ำไม่มีไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยฝนไม่ตก แต่ฝนตกได้ไงล่ะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ แล้วตอนนี้มันจะบอกว่า เป็นหมู่บ้านที่แบบเหมือนแบบอยู่ภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบแห้งแล้งเพราะภาคอีสานจะแห้งแล้งมากแบบ ก็เลยมีอยากแบบว่าเขาก็ต้องมีการแบบทำพิธีทำพิธีแห่นางมงแห่นางแมวอะไรอย่างเงี้ย แบบว่านี้ ก็มีความหวังชาวบ้านก็มีความหวังอีกครั้งหนึ่งกับการที่มีพระธุดงค์มาพร้อมกับฝน มาพร้อมกับฝนนี้ยังไง เราต้องไปติดตามชมกันเลยดีกว่ากับพระธุดงค์